สวัสดีครับ วันนี้
สิเพาะแล้ว
วันที่ 8 เมษายน 2567 ผมได้เมล็ดของต้นแดงมา ได้มาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ด้วย ผมก็เลยกรอกดินใส่ถุงดำ ดินล้วนๆ ดินธรรมดาไม่ใช่ดินปลูก ในสมมติฐานที่ว่า เม็ดที่เขาเกิดอยู่บนภูเขา ดินหินดินภูล้วนๆเขาก็ยังเกิด ลองมาทำดูนะครับ กรอกดินใส่ถุง แล้วก็เลือก เมล็ดของ ต้นแดง เสียบลงไปในถุงนั้น เสียบวางเลยนะครับ ไม่ต้อง หันลายนั้นลายนี้ขึ้นมาเสียบเสียบลงไปเลย ถุงละ3 เมตร 4 เมตร เพราะว่า เยอะเลย นะครับ ได้มาเยอะเลย เสียบลงไปเลยนะครับ ถุงละ3 เมตรบ้าง4 เมตรบ้าง หลังจากนั้นก็ พรมน้ำ รด ให้เปียก ขั้นตอนที่กรอกดิน แล้วก็ หยอดเมล็ดแล้วก็พรมน้ำ ทำไม่ถึงชั่วโมง วันนี้ วันที่ 20 เมษายน เห็นไหมครับ งอกออกมาเต็มเลย ต้นแดงเป็นต้นไม้ที่ผมชื่นชอบ เพราะ ถ้าจะนับถึงบ้านหรือที่อยู่อาศัยของ พี่น้อง คนไทยเราแล้ว ในชนบทบ้านๆอย่างบ้านผม ทุกบ้านที่เขาอยู่อาศัยต้องมีต้นแดงต้องมีไม้แดง ปลูกง่ายไหมครับ วันนี้วันที่ 20 เมษายน 2567 ตามปกติแล้ว เขางอกตั้งแต่วันที่ 17-18 นะครับผมเพิ่งมีเวลามาถ่ายคลิปตัวนี้ไว้ ใช้เวลา ตีไป 10 วัน งอก เยอะเลยนะครับ ถุงละ2 ต้น 3 ต้น พอถึงหน้าฝนปีนี้ ผมก็จะมี กล้าไม้แดงไปปลูกอีก น่าจะเป็นร้อย เห็นมันออกง่ายอย่างนี้แล้วก็จะเพาะต่อ เพราะว่าเม็ดของเขายังเหลืออีกเยอะ ไม้แดงครับ